สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเช้าเช้าเวลากาแฟนางบอกแวะๆกับพี่น้องค่ะ วันนี้ตื่นสายค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ค่อยสบาย แต่หยิบยกค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมให้ความนิยมชมชอบติดตามอยู่ วันนี้มาดามหน่อยหยิบยกมาจากทนายแก่ๆกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่ขึ้นหัวข้อ คำพวกนี้ควรออกมาจากคนที่ใช้คำนำหน้าว่าทนายเหรอ ที่กล่าวถึงสาวิตรีหยิบยกประเด็นดังค่ะพี่น้องค่ะจากโพสต์ของท่านทนายแก่ๆคนหนึ่งก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกจากการออกมาโพสต์ของทนายแก่ๆคนหนึ่ง โอ้ย พูดง่ายๆค่ะพี่น้องคะแก่จนป่านนี้แล้วยังไม่มีประสบการณ์อีกเหรอที่จะออกมาโพสต์ต่อสื่อสาธารณะ ถึงจะเป็นโพสต์ของตัวเองก็เถอะแต่ออกมาสื่อสาธารณะแล้วเนี่ย ทุกคนก็เห็นทุกคนก็ได้ยินได้ฟังได้อ่านล่ะค่ะพี่น้องคะแต่การหยิบการอ่านนั่นน่ะเขาตีความไปอะไรยังไง มันเป็นการโชว์โง่ของทนายแก่ๆล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าหลายคนติดตามเหตุการณ์เรื่องราวของกกอกสตอรี่ก็คงจะได้เห็นล่ะค่ะนานๆจะมีออกมาทีหรือถึงไม่นานเท่าไหร่ก็จะมีการออกมาโพสต์หรือออกไป ตามที่กกอกไปอยู่ที่กกอกอย่างที่ว่าเป็นบางครั้งบางคราว อันนี้เน้นว่าทนายแก่ๆนะพี่น้องนะ ได้ออกมาโพสต์เดี๋ยวมาดามหน่อยอ่านให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ การโพสต์ของทนายแก่ๆคนนี้ไร้ประสบการณ์อย่างนี้กันแล้วกันนี่ตอบตรงนะพี่น้องนะ พูดตรงนะ กรณีถึงทนายแก่คนนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเขาโพสต์เอาใจความสั้นๆมาให้ฟังก็คือเขาโพสต์บอกว่าบางคนใกล้จะอยู่จุดต่ำสุดหรือถูกจับในคดีชมพู่หรือต้องติดคุกในคดีป้าใหม่ แต่ทนายขอฟันธงว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหน ลุงไม่มีวันถูกจับ อันนี้คือเอามาจากโพสต์เขานะพี่น้องนะ เขาก็พูดประมาณว่าโอเคมีโซเชียลพูดเรื่องสูงเรื่องต่ำกรณีที่ว่าใกล้ใกล้แล้วว่างั้นเถอะใกล้จุดนี่หรือจุดสูงจุดต่ำของแต่ละคน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นผู้สูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกสงสัยเองอะไรยังไงประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเขาอธิบายไปแบบนั้นขณะเดียวกันเขาก็เลยบอกว่า กรณีที่ ต่ำหรือสูงสูงสุดของคดีก็คือบางคนอาจจะ มีการออกมาโพสต์ว่าจะโดนถูกจงถูกจับหรือจะมีการเรื่องของป่ามงป่าไม้อาจจะมีการติดคงติดคุกประมาณนั้นแหละอธิบายในโพสต์นั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเขามาสรุปบอกว่ายังไงไม่ว่าอะไรก็ตามลุงไม่มีวันถูกจับค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นใครจะอยู่จุดไหนจุดไหนจุดใกล้จุดที่จะระเบิดกันแล้วอะไรทำนองนั้นก็ตามลุงไม่มีวันถูกจับ เพราะหลักฐานไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนเพิ่นก็กล่าวถึงไม่ว่าจะเป็นการตรวจดี DNA ไม่ว่าเป็นพยานบุคคลนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานอะไรต่างๆ พวกนั้นแหละค่ะเพิ่นเอ่ยถึงเนี่ยนะคะพี่น้องยาวเฟื้อยเลยค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนก็ไม่สามารถที่จะไปถึงลุงพลได้ ไม่สามารถที่จะไปถึงลุงพลได้ ให้จบจบกันไปเถอะนี่คือให้จบจบกันไปเถอะแม่อย่าออกความคิดเห็นอันนี้คือจุดสำคัญกับพี่น้องขาให้จบจบกันไป แม่อย่าออกความคิดเห็นอะไรในช่วงนี้เลย มันจะทำให้บานปลายไปกว่านี้อีก พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง เชื่อทนายเถอะแม่ อันนี้คือตอนท้ายๆค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาทำยาวก็อย่างที่มาดามหน่อยสรุปให้ฟังแล้วข้างบนบอกว่ากับการที่เขาออกมาโพสต์ ก็เหมือนกับว่าโอเค บางคนก็จะบอกว่าเป็นจุดสูงสุดแล้วนะ อาจจะต้องมีการแตกระเบิดอะไรยังไง บางคนก็บอกว่าคนที่ ลุงพลนั่นแหละว่าจะถึงจุดต่ำสุด อาจจะมีการเรื่องคดีอาจจะโดนจับหมายจับเรื่องคดีหรือกรณีที่คดีป่าไม้อาจจะมีการติดคุกประมาณนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามที่อธิบายข้างบน แล้วเขาก็บอกว่ากับการที่เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยลุงพลไม่มีทางโดนจับไม่มีการสาวไปถึงลุงพลได้นั่นแหละคือความหมายของเขาค่ะพี่น้องคะแต่เขาก็มาพยายามที่จะแหวงกัดนั่นแหละค่ะไม่ใช่แหวงกัดค่ะพี่น้องคะเป็นการที่ พยายามที่จะออกความคิดเห็นแบบโง่ๆกันแล้วกันสื่อสารไปถึงสาวิตรี เฮ้ย บักทนายโง่ อันนี้คือมาดามหน่อยเลยนะพี่น้องนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มาดามหน่อยได้อ่านแล้ว ของขึ้นเอาอย่างนี้กันแล้วกัน มันไม่น่าจะออกจากคำว่าใช้คำนำหน้าคำว่าทนายนะ ถ้าในกรณีของกกอกสตอรี่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย บักเถ่าบักเถ่านะ มึงจบหลักสูตรทนายที่ไหนมาวะ แก่ป่านนี้แล้วยังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะมาเขียนมาโพสต์ หรือวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องที่เป็นคดีขดงขดัง ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเป็น FC ธรรมดาเป็นบุคคลธรรมดา วิจารณ์นู่นนี่เห็นต่างมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่แต่นี่มึงใช้คำว่าทนายนำหน้าเนี่ยมึงไม่มีประสบการณ์อะไรเลยบักเถ่านะ อันนี้ด่าบักทนายที่ออกมาโพสต์นี่แหละค่ะพี่น้องคะไปหาดูเอาไอ้คนที่มันมีผมอยู่นะมีผมอยู่บักทนายเถ่าๆที่มีช่วงหนึ่งที่ไปกกอกไปเสนอหน้าอยู่กกอกอะไรยังไง หิวแสงหรือเปล่ามึงหรือว่าหิวอะไรคะถึงออกมาแสดงแบบโง่ๆให้ชาวประชาเห็นนะ บักทนายโง่ อันนี้กูด่ามึงโดยเฉพาะนะบักทนายเถ่าเถ่าโง่มึงไม่น่าจะใช้คำว่าทนายนำหน้ามึงเลยนะ ถ้ามึงจะออกมาวิจารณ์แบบนี้ มึงจะบอกเขายังมึงไม่รู้หรอกเหรอว่าสาวิตรีเขาเป็นใคร สาวิตรีกูบอกให้มึงหายโง่หน่อยนะ บักโง่ บักทนายโง่ สาวิตรีเขาเป็นผู้สูญเสียโดยตรง ฉะนั้นการที่ออกมาพูดวิจารณ์อะไรยังไงขอความเป็นธรรมหรือวิจารณ์เรื่องว่าตำรวจจะออกไปอะไรยังไงก็สาธุขอให้เวรกรรมมีจริง หรือให้จับคนร้ายให้ได้อะไรยังไงประมาณนั้น เขามีสิทธิ์ออกมาพูดออกมาวิจารณ์ออกมาขอร้องขอความช่วยเหลือขอ เล่าสู่สังคม มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเขาเป็นผู้สูญเสียโดยตรง มึงเข้าใจคำว่าผู้สูญเสียโดยตรงหรือเปล่าล่ะ บักทนายเฒ่าๆ โง่ๆ อันนี้กูว่ามึงโดยเฉพาะนะ ไอ้มึงที่โพสต์ยาวๆ ไปหาดูค่ะพี่น้องค่ะ บักทนายที่โพสต์ยาวๆ นั่นแหละ เออ บักเฒ่า บักเฒ่า ไม่ใช่หัวโล้นนะ บักเฒ่า มีผมอยู่นิดนึง พอมีผมอยู่อย่างว่าล่ะค่ะ แต่ที่มาดามหน่อยออกมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าไปอ่านในโพสต์แล้ว มันโง่ มันแสดงความโง่ มันไม่น่าจะใช้คำว่าทนาย เออ บักพาก อันนี้คือด่ามันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันมาแสดงอาการโง่ๆ แถมมันไปบอกสาวิตรีบอกว่าหยุดพูด หยุดวิจารณ์ หยุดออกมาให้ อะไรนะ หยุด อะไรนะ หยุดออกความคิดเห็น เออ ไม่ต้องออกมา อยู่เฉยๆ ไอ้ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง อย่าออกมาคิดความคิดเห็นอะไรในช่วงนี้เลย มันจะทำให้บานปลายไปกว่านี้อีก เชื่อทนายเถอะแม่มันว่า เออ มึงเอาส่วนไหนคิด เอาตรงนี้นะพี่น้องนะ เออ มึงเอาส่วนไหนคิดว่าบักทนาย โอ้ย กูกะคันแข้วกับคำว่าทนายพวกมึงเนาะ มึงไม่ต้องมาโชว์โง่หรอก มึงไม่ต้องอยากมาแสดงหรอก แล้วแถมมึงจะไป มึงรู้ได้อย่างไรบอกว่าลุงไม่มีวันถูกจับ มึงรู้ได้ยังไง เข้าใจอยู่ทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ค่ะพี่น้องขา แต่ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันไม่เห็นของจริง มันไม่ได้อยู่ ขนาดตำรวจผู้ที่เขาถือไอ้ข้อมูล เขากำกับหลักฐานอยู่แบบนั้น เขายังไม่มีโอกาสได้ออกมา เขาทุกคนในโลกนี้เขาก็ยังรอทางตำรวจออกมาแสดงให้เห็นนั่นแหละว่าจะถูกจับหรือจะแขวนจะอะไรยังไงเขาก็รอ แต่มึงบักทนายเฒ่าเนี่ย มึงไปออกตัวแทนเขาได้อย่างไง มึงรู้ดีเหลือเกินนะ ลุงไม่มีวันถูกจับบักควย ไม่มีใครเขาไปบอกหรอกว่าลุงจะถูกจับหรือไม่ถูกจับ เพราะว่าทุกคนเขาก็รอทางตำรวจเท่านั้นนะ บักทนายเฒ่าๆ นะ บักปัญญาอ่อน อันนี้กูด่ามึงโดยเฉพาะ ด่าเพราะอะไร เพราะว่ามึงมาบอกว่า เออ สาวิตรีนะแม่นะ เชื่อทนายเถอะ เออ อย่าไปออกความคิดเห็นอะไรเลยในช่วงนี้ นิ่งเสียตำลึงทอง มึงบอกอย่างนั้นนะ บักควยเอ้ย อันนี้ฝากบอกมันนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในการที่มาดามหน่อยทำการไลฟ์สดก็แล้วกัน ถึงบักทนายเฒ่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้คำพวกนี้มันควรออกจากปากคนที่ใช้คำว่าทนายหรือเปล่านะ มันควรที่จะออกจากคำว่านำหน้าว่าทนายเหรอนะ ที่กล่าวถึงในพอยท์ที่สำคัญก็คือที่กล่าวถึงผู้สูญเสียเนี่ย ทำนองนั้นนะพี่น้องนะ อันนี้ก็คือโมโหแทนสาวิตรีก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในการไลฟ์สดก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ